ผักเสี้ยนฝรั่งดอง ไม่ใช่แค่จิ้มน้ำพริกได้อย่างเดียวจ้ะ เราเอามาเจียวกับไข่ เอามาผัดกับไก่ หรือว่าแกงจืด แกง แกงกับกระดูกหมู แกงกับไก่ได้เนาะจ้ะเนาะ ซดน้ำร้อนๆจ้ะ อร่อย ทำได้หลายอย่างจ้ะเนาะ วันนี้ฉันเจียวใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ นี่เดี๋ยววันหลังทำเมนูอื่นให้ดูจ้ะ สวัสดีค่ะ มาทอดไข่จ้ะ เจียวไข่ใส่ผักเสี้ยนดองฝรั่งจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ไข่ ผักเสี้ยนดองจ้ะ มันยากเป็นตั้งสี่วันห้าวันถึงเป็นจ้ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะจ้ะเนาะ หั่นแล้วจ้ะนี่ ผักเสี้ยนหั่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่ไปในไข่เลยเนาะจ้ะเนาะใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงจ้ะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง น้ำปลาเวียดนามจ้ะ <laughs> มันเลยเป็นแบบนี้ ปรุงตามใจชอบเลยจ้ะเนาะ ฉันก็จะใส่แค่นี้เลยจ้ะ เราปรุงตามที่เราชอบเนาะ บางอย่างฉันก็ไม่ชอบกลิ่นจ้ะไอ้ซอสนะเนาะ ใส่แค่นี้เลยจ้ะ ใครอยากใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ใส่เลยจ้ะ เอาไปทอดจ้ะ เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนจ้ะ ก็เทไข่เราลงไปหอมหอม <laughs> หอมมากจ้ะ ก็จะเจียวไปจนกว่าจะเหลืองนะจ๊ะเนาะ เหมือนไข่เจียวแหละจ้ะ ไข่เจียวธรรมดาเราอะเนาะสวยสวยสวย เสร็จแล้ว นี่จ้ะ สวยน่ากินก็หอมด้วยจ้ะ หอมหอมลองไปทำดูจ้ะอร่อยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจะมารับชมคลิป สวัสดีจ้า Guten Appetit.